ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะรายการ Cutie Kitchen กับมิ้นท์คนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือจับลูกบอลได้เยอะมากเลยนะคะ กับเมนูนี้ค่ะ Frozen Yogurt ค่ะ วิธีการทำนะคะง่ายๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็หน้าตาน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเมนูแบบนี้นะคะ สามารถที่จะดูได้ค่ะทาง YouTube นะคะ พิมพ์ Cutie Kitchen ค่ะ ก็จะมีเมนูน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ หรือว่าสามารถดูใน Instagram ของมิ้นนะคะ mmynt ค่ะ สามารถที่จะไปกดดูกันได้นะคะ และวิธีการทำของเมนูนี้ค่ะไม่ยากเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำเมนู Frozen Yogurt นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะเอาตัวโยเกิร์ตค่ะ มาแบ่งเป็น 2 ถ้วยก่อนนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบรสไหน อันนี้นะคะ มิ้นจะใช้เป็นสีขาว เราจะต้องมีสีขาวอยู่แล้วอันนึง ส่วนอีกอันนึงนะคะ เราอาจจะใช้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ รสบลูเบอรี่แล้วแต่เราชอบค่ะ และเดี๋ยวเราจะใส่สีแดงลงไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นเอาสีขาวเนี่ยแหละค่ะ มาแบ่งแล้วก็ใส่สีแดงลงไปค่ะ ได้โยเกิร์ต2สีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถุงบีบกันค่ะ แล้วก็จะใส่สีขาวอันนึง แล้วก็สีแดงอันนึง สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการประกอบลูกบอลของเรากันค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายค่ะ แล้วก็บีบนะคะ สีแดงแล้วก็สีขาวค่ะ อย่างละครึ่งครึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปแช่ฟรีซค่ะ แล้วก็เอาออกมาตกแต่งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะมินได้โยเกิร์ตที่แข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ อย่างละครึ่งค่ะ จะใช้มีดนะคะ หั่นตรงกลางนะคะ แล้วก็เอามาประกบกันค่ะ หลังจากนั้นมิ้นจะใช้ช็อกโกแลตละลายแล้วนะคะ มาบีบตรงกลางค่ะ แล้วก็รอแห้งสักครู่หนึ่งนะคะ ตามด้วยช็อกโกแลตสีขาวค่ะ เมนู Frozen Yogurt พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ